ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ทุกคนรับช่อง แดนนี่ FF นะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมมันลื่นขึ้นนะครับ ก็ไปลง mod ภาพต่ำมานะครับ ก็แบบลื่นขึ้นมากๆเลยนะครับ คือ NB ตอนนี้ผมไปหาลงมานะครับ คือมันลื่นมากๆเลยนะครับ แบบผมไม่รู้ว่ากี่เฟรมนะครับ ก็บอกเลย100เฟรม up นะครับ โอเคเรามาดูการ setting นะครับ คือแบบตอนนี้เลื่อนมาก นะครับดูการ setting นะครับทุกคนน่าจะเห็นนะครับผมเป็น direct ซูมเข้าไปนิดนึงโอเคของผมก็จะเป็น อันนี้ก็เป็น off นะครับ ก็เป็นลง mod ภาพต่ำมานะครับ ใช้แค่823ผมมีแค่พันนะ ใช่ไหมเนี่ยตรงนั้นผมมีแค่พันนะครับ คือมันปรับมาให้ผมเป็น direct X 10นะครับ ไหนวะ นี่เดี๋ยว นี่823เองนะครับนี่ผมปรับเป็น1,300คูณ700 8 9แล้ว นี่ก็60กิกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ ตรงนี้เต็มหมดเลยนะครับ น้องมอตมอตัวนี้เป็น very high เลยนะครับ ใช่ครับอันนี้เขาปรับแบบภาพแบบ คือภาพมันจะแบบไม่ได้สวยมากนะครับ คือมันจะเอาภาพแตกมาให้เลย แต่ว่าเอาเพื่อให้ผมเล่นเรื่อยๆนะครับ ก็ยอมนะครับ ก็ภาพมันไม่ได้ดูแย่เป็นภาพสีน้ำมันที่ นะครับ สำหรับโน้ตบุ๊กสเต็ปต่ำนี่ถูกใจเลยนะครับ เอาจริงนะ อ่ะใช่ ไม่ใช่แค่เดินนะแต่มาลองขับรถกันดูเลย นะครับว่า ขับรถเนี่ยมันจะลื่นไหม แบบรถ mod เป็น mod นะ อย่างเช่น PCX อ๋อ เว้ย เนี่ย โอ้ลื่นมากครับดูดิ โคตรลื่นครับไม่แหลกเลยนะครับ อาจชนอาจจะมีแหลกๆนิดหน่อยนะครับ แต่รวมๆแล้วก็ไม่แหลกเลยนะครับลื่นมาก ก็ไปหาโหลดกันได้โอ้ ไปหาโหลดกันได้นะครับเดี๋ยวผมขับรถเล่นแป๊บหนึ่ง จะมันก็น่ากระเด็นตาย เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เงี้ยวเดี๋ยว ก็เรื่อยๆใช้ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันแหลกหรืออะไรนะครับ ก็ เรื่องมากนะครับ ถ้าผมอยู่ในเมืองใหญ่นะ ถ้าเกิดไปเล่นออนไลน์นี่ผมนะ แนะนำนะครับ สำหรับคอมกากๆเลยนะครับ เห็นไหม ผมแนะนำสำหรับคอมกากเลยนะครับ อย่างเช่นผมนะครับ ของผมเป็นโน้ตบุ๊กแบบ บอกเลยว่ากากมากนะครับ ก็อาจจะมีแหลกๆนิดหน่อยอะดูหันดิ ปกติผมหันตัวก็จะแหลกแล้วอ่ะโหลด ปกตินะครับ อ่ะ ปกติ ผมไป setting แบบเนี้ย เนี่ย ผม setting ไอ้ 1300 คูณ 768 ผมแบบแหลกมากเลยนะ เดี๋ยวดูนี่ครับ ลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเลยนะฮะ ไม่มีแหลกเลยนะครับ ก็อาจจะมีแบบกระตุกนิดหน่อยนะครับ เห็นไหม ถ้าเขารู้ผมมันไม่แรงมากจริงๆนะครับ จะลอง ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ ภาพ อ่ะ ของภาพก็พอได้เลยนะครับ มันก็เหมาะเลยว่าภาพมันก็พอได้แหละ เพราะว่ามันแลกกับ มันแลกนี่ไง มันแบบ คือแบบถ้าเกิดอยากเล่นเลือกก็ต้องปรับภาพให้ต่ำๆนะครับ ปกติผมปรับภาพขนาดนี้มันเล่นไม่ได้นะ แต่ผมไม่ได้ใช้ พอไปลงมอดภาพนะ ก็ ไปหาลงกันได้นะครับ ตาม YouTube ตาม YouTube นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมไปนอนแล้วนะครับ สวัสดีครับ เป็นหวัด เป็นหวัด ไม่เป็น ครับ บ๊ายบายครับ